ในสมัยที่มีการแย่งชิงอำนาจ แต่ละขุนนางที่ต้องการขึ้นเป็นใหญ่ พวกขุนนางต่างทำทุกทางเพื่อตัวเองจะได้ครอบครองสิ่งที่ตัวเองโหยหามานาน ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง และสิ่งสำคัญนั่นก็คืออำนาจ ถ้าตกอยู่ในมือของตัวเองจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการ แม้แต่ชีวิตคนอื่น ผู้ที่มีอำนาจก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความคิดการใหญ่ของพวกขุนนาง ที่ต้องการจะโค่นล้มฮองเต้เพื่อสถาปนาคนอื่นที่ตัวเองเลือก เพื่อตัวเองจะได้ควบคุมทุกคนได้ แม้แต่ฮองเต้ก็ต้องสยบในอำนาจที่พวกขุนนางมี YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และมีโปรโมชั่นดีๆ อีกมากมาย โปรโมชั่น 2 ปีเพียง 199 บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่ร้านกำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมาย อย่างเช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก การันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน @Berry 4K หรือสแกน QR Code ให้ลูกค้าช่วยแจ้งมาว่ามาจากช่อง b i s K Studio ได้เลยนะครับ ในช่วงที่บัลลังก์กำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ฮองเต้ต่างมีศัตรูมากมาย ไม่เว้นแม้แต่คนสนิทใกล้ชิด จนได้เกิดกองกำลังกระบี่อินจันทาที่ได้ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อปกป้องบ้านเมืองให้อยู่ในความยุติธรรม ไม่คิดก่อการความเดือดร้อนให้กับใคร ปกป้องคนที่อ่อนแอสำหรับคนที่เข้าร่วมอยู่ในกองทัพนี้ได้ จะถูกเลือกจากหลายกองทัพ ผู้ที่มีฝีมือดีที่สุด ถึงจะได้เข้าอยู่ในกองทัพกระบี่อิงจันทานี้ได้ โดยกองทัพนี้มีแม่ทัพคิมอินเป็นคนดูแล และฝึกทุกคนให้เก่งกาจในการใช้กระบี่ จนพวกเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพที่เก่งที่สุดในขนาดนั้น กองทัพนี้คือความหวังของพวกชาวบ้าน พวกชาวบ้านจะได้อยู่กันอย่างสงบกันสักที โดยที่กระบี่จะถูกสลักคำว่าอิงจันทาไว้ที่กระบี่ของสมาชิกทุกคน โดยนักรบพวกนี้หลังจากการฝึกเสร็จแล้ว จะถูกคัดเลือกเพื่อเข้าทำงาน จะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกจะประจำการที่ชายแดน และกลุ่มที่ 2 จะประจำการเป็นองครักษ์ที่รักษาการในวัง จนพวกเขาได้รับภารกิจในการจัดการผู้ลุกลานอย่างพวกญี่ปุ่น โดยนักรบที่ถูกส่งไป หนึ่งในนั้นคือกยูยอบ นักรบที่เก่งในรุ่นนี้ แต่ด้วยกำลังที่ถูกส่งไปนั้นมีน้อยกว่าศัตรูอย่างพวกญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก เขาและเพื่อนที่บาดเจ็บพยายามจะหลบหนีจากศัตรู แต่พวกเขาก็ถูกไล่ล่าจนพวกเขาจนมุมที่หน้าผาจนได้ และนั่นก็ทำให้กยูยอบโดนธนูศัตรูเข้าเล่นงานจนได้ และเขาก็ตกหน้าผาลงน้ำไปกยูยอบหมดหวังที่จะรอดได้แล้ว แต่โชคดีของกยูยอบขณะนั้นได้มีคนของกองทัพเดียวกันลงมาช่วยกยูยอบจนเขาได้ปลอดภัยมาได้ และชายที่ช่วยเขาเขามีชื่อว่าจีฮวาน ทั้งคู่คือนักรบกระบี่อิงจันทาที่อยู่ในรุ่นเดียวกันกยูยอบตื่นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บ เขาเสียใจที่เพื่อนของเขาถูกศัตรูฆ่าตายจนหมด และขอบคุณจีฮวานที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกันมากขึ้น จนทั้งคู่ได้กลายมาเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาถูกฝึกหนักกันอย่างมาก และทั้งคู่คือนักรบที่เก่งที่สุดของรุ่นนี้ ทั้งคู่แข่งกันแพ้แข่งกันชนะมาโดยตลอด จนกลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันคอยช่วยเหลือกัน แม้ชีวิตของพวกเขาก็จะตายแทนกันได้ และก็ถึงเวลาวันที่สิ้นสุดในการฝึก ทุกคนที่นี่จะได้ทำหน้าที่ของตัวเอง โดยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกจะถูกส่งตัวไปเป็นองครักษ์ในราชวัง ดูแลความปลอดภัยของฮ่องเต้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะไปประจำการที่เขตชายแดน ปกป้องแผ่นดินจากผู้ลุกลาน และหัวหน้าหน่วยจะมีอยู่2คนนั่นก็คือกยูยอบและจีฮาวาน โดยกยูยอบจะเป็นหัวหน้าหน่วยของเขตชายแดน ส่วนจีฮาวานจะเป็นหัวหน้าหน่วยขององครักษ์ที่เขตราชวังของฮ่องเต้ แม่ทัพคิมอินจึงฝากทุกคนให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ถึงที่สุด และแม่ทัพคิมอินยังมีลูกสาวที่รุ่นเดียวกันกับกยูยอบและจีฮาวาน เธอมีชื่อว่าจียอง เธอถูกฝึกการต่อสู้และฝีมือเก่งไม่ต่างจากทั้งคู่ ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ตาม ทั้งสามรู้จักและสนิทกันมาก และการสนิทกันก็ทำให้จีฮาวานได้แอบชอบเธอ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะบอกเธอไป แล้ววันที่พวกเขาจากลาก็มาถึง ก่อนจากกันจีฮาวานได้ให้เครื่องรางชิ้นหนึ่งให้กับกยูยอบ ให้เขาได้คิดถึงเพื่อนคนนี้เสมอและตลอดไป ทั้งคู่ได้เข้าทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ ดูแลความสงบของบ้านเมือง จนเวลาผ่านไปถึง2 ปีกยูยอบเขาได้รับจดหมายจากเมืองหลวง ตอนนี้เมืองหลวงได้เกิดการก่อการจลาจล มีการคิดก่อการกบฏเกิดขึ้น พวกเขาจึงถูกรวมกำลังทั้งหมดเพื่อตรงไปยังราชวังเพื่อจะเข้าปราบพวกกบฏพวกนี้ โดยมีขุนนางจุงยูขยุนเป็นผู้รวบรวมกำลังทหารนำกำลังในครั้งนี้เดินทางไปยังราชวัง แต่ดูท่าทางแล้วขุนนางคนนี้อาจจะคิดรวบรวมกำลังเพื่อเข้าจัดการฮ่องเต้ซะเองกยูยอบที่เห็นแล้วดูไม่ไว้วางใจ เขาจึงบอกคนของเขาฝากดูแลกองทัพของเขาด้วย เขาต้องไปหาใครบางคนที่อยู่ในราชวัง และสิ่งที่กยูยอบก็เป็นจริงจนได้ขุนนางจุงยูขยูนเขากำลังรวบรวมกองทัพเพื่อโค่นล้มฮ่องเต้คนนี้ ที่เขาคิดว่าฮ่องเต้คนนี้ไม่มีความสามารถในการปกครองบ้านเมืองขุนนางจุงยูขยูนจึงต้องการกำลังเพิ่ม เขาจึงเข้าไปหาแม่ทัพคิมอิน เพื่อเกลี้ยกล่อมให้แม่ทัพเขารวมเป็นพวกเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าแม่ทัพคิมไม่ต้องการจะทำแบบนั้น แม่ทัพคิมพวกเขาถูกฝึกมาเพื่อปกป้องบัลลังก์จากศัตรูเขาไม่มีทางทรยศฮ่องเต้เป็นแน่ ขุนนางจึงเตือนว่าอยากจะให้แม่ทัพทำตัวเหมือนต้นอ่อนที่ลู่ลม ถ้ามันยังทำตัวที่แข็งเกินไป มันอาจจะหักได้เมื่อมีลมแรงมาปะทะ นี่คือคำเตือนของขุนนาง แต่แม่ทัพคิมก็ไม่อาจจะทรยศฮ่องเต้ได้ ขุนนางจึงขอเตือนอีกรอบ ถ้าแม่ทัพเข้ามาขวาง ขุนนางจุงจะไม่ไว้ชีวิตแม่ทัพแน่นอน ส่วนกยูยอบเขาก็รีบควบม้าเข้ามายังราชวัง เพื่อจะมาหาเพื่อนอย่างจีฮาวาน ที่เป็นหัวหน้าองครักษ์ที่อยู่ในราชวังกยูยอบมาครั้งนี้เพราะมีเรื่องร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เขามาเพื่อเตือนให้จีฮาวานรีบหนีไปจากที่นี่ แต่จีฮาวานก็คงทำแบบนั้นไม่ได้ เขาได้รับหน้าที่ดูแลที่นี่ เขาจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ปกป้องราชวังนั่นคืองานของจีฮาวานกยูยอบจึงบอกอีกว่าให้จีฮาวานลองคิดให้ดีอีกครั้ง ตอนนี้เวลามีน้อยแล้ว หลังจากนั้นกยูยอบก็รีบกลับไปยังกองทัพของตนพอกลับไปถึงกองทัพกยูยอบก็รู้แผนการของขุนนางจุงพวกเขาจึงขอไม่เข้าร่วมในการก่อกบฏในครั้งนี้และนั่นจึงทำให้กองทัพของกยูยอบโดนจับทันทีขุนนางจุงสั่งให้ตัดหัวทหารของกยูยอบทันทีจนกยูยอบไม่อาจจะทนเห็นทหารของตนค่อยๆตายไปทีละคนแบบนั้นได้เขาจึงบอกว่าเขายอมทุกอย่างแล้วเขาจะเข้าร่วมกับขุนนางจุงและจะเป็นทัพหน้าเพื่อการก่อกบฏในครั้งนี้แต่ดูเหมือนว่าขุนนางจุงก็ไม่อาจจะไว้ใจพวกกยูยอบอยู่ดีเขาจึงสั่งให้ฆ่าทุกคนทิ้งซะแต่ก็มีคนมาห้ามไว้ก่อนและนี่คือคนที่จะถูกแต่งตั้งเป็นอ๋องคนใหม่เมื่อสามารถจัดการอ๋องคนเก่าได้เขาได้ถามกยูยอบไปว่าถ้าข้าไว้ใจเจ้าแล้วตัวของเจ้าจะตอบแทนอะไรข้ากยูยอบจึงบอกว่าข้าใช้ชีวิตนี้แก่ท่านและนั่นก็ถึงเวลาพิสูจน์ฮ่องเต้คนใหม่จึงบอกว่าถ้าซื่อสัตย์จริงต้องเอาหัวของแม่ทัพคิมอินมาให้ข้าและนี่คืองานที่ลำบากใจของกยูยอบเป็นอย่างมากนี่คืออาจารย์ที่คอยเลี้ยงดูเขามาโดยตลอดแต่เพื่อชีวิตของทหารของตัวเองแล้วเขาจึงต้องตรงไปหาแม่ทัพคิมอินแม่ทัพรู้ดีว่าลูกศิษย์ของตัวเองทำแบบนี้เพื่ออะไรแม่ทัพจึงขอยกหัวของตัวเองเพื่อให้ลูกศิษย์ของเขาทุกคนมีชีวิตอยู่ต่อแม่ทัพคิมจึงสั่งให้กยูยอบลงมือเดี๋ยวนี้และนั่นก็ทำให้กยูยอบไม่มีทางเลือกเขาจึงตัดสินใจตัดหัวของแม่ทัพคิมอินทันทีกยูยอบเสียใจอย่างมากที่ต้องสังหารผู้มีพระคุณแต่เพื่อชีวิตของทุกคนแล้วเขาจำเป็นจะต้องทำและการสังหารในครั้งนี้จึงทำให้กยูยอบถูกไว้ใจมากยิ่งขึ้นและกยูยอบก็ได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีพระราชวังสังหารฮ่องเต้ให้ได้กยูยอบเขาเข้าต่อสู้กับทหารของจีฮาวานที่คุ้มกันราชวังถึงที่สุดพี่น้องรวมรุ่นต้องมาต่อสู้กันเข็นฆ่ากันเองเพื่ออำนาจของผู้อื่น จนในที่สุดกยูยอบก็ได้เข้าเล่นงานชายคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่และชายคนนั้นนั่นก็คือเพื่อนรักของเขานั่นเองจีฮาวานถูกดาบของกยูยอบแทงโดนตัวเขาอย่างจังและกยูยอบได้เห็นเพื่อนของตัวเองที่กำลังจะตายแต่ตอนนี้ก็ไม่อาจจะทำอะไรได้แล้วกยูยอบได้เห็นเพื่อนทรุดลงกับพื้นด้วยฝีมือของตัวเองและเขาก็คิดว่าจีฮาวานคงไม่รอดแล้วจนสุดท้ายการก่อกบฏในครั้งนี้ก็สำเร็จจนได้ฮ่องเต้คนเก่าถูกสังหารฮ่องเต้คนใหม่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาส่วนขุนนางจุงยูขยูนก็ได้กลายมาเป็นมหาเสนาบดีมีอำนาจที่ควบคุมฮ่องเต้ที่ตัวเองเลือกมาได้ส่วนกยูยอบก็ได้กลายมาเป็นแม่ทัพดูแลความปลอดภัยของมหาเสนาบดีและฮ่องเต้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้กยูยอบก็ได้กลายมาเป็นยอดนักรบฝีมือดีฆ่าทุกคนไม่ปราณีต่อศัตรูแม้แต่อาจารย์และเพื่อนรักของตนเองก็ลงมือมาแล้วนับประสาอะไรคนที่กยูยอบไม่รู้จักเขาก็ฆ่าได้แบบไม่มีการลังเลใดๆแต่บ้านเมืองก็ไม่อาจจะสงบสุขตามที่พวกเขาต้องการยังมีพวกนักดาบที่จงรักภักดีต่อฮ่องเต้คนก่อนคอยที่จะแก้แค้นและนั่นจึงทำให้กยูยอบต้องคอยจัดการพวกนี้ให้หมดจนเขาได้รับฉายามาว่านักฆ่าเลือดเย็น ฮ่องเต้คนใหม่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการให้บ้านเมืองอยู่อย่างสงบสุขแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นพวกขุนนางที่ต้องการจะขึ้นมาเป็นใหญ่ยังมีแผนการหลายคอยจัดการฮ่องเต้และมหาเสนาบดีจงวันนี้เป็นงานเลี้ยงมีการเชิญขุนนางทุกคนเข้าร่วมการสังสรรค์การขึ้นครองราชย์ของฮ่องเต้คนใหม่จนมีนักดาบคนที่ต้องการแก้แค้นให้ฮ่องเต้คนเก่าเข้ามาในงานเขาพยายามฝ่าทหารเข้าไปจัดการฮ่องเต้คนนี้ให้ได้แต่ก็ต้องเจอกับกยูยอบฝีมือของกยูยอบเหนือกว่านักดาบคนนี้เป็นอย่างมากและกยูยอบก็สามารถจับตัวนักดาบคนนี้ลงไปได้ก่อนที่นักดาบคนนี้จะถูกฆ่าตายเขาได้บอกว่านี่แค่การเริ่มต้นเท่านั้นแล้วกยูยอบก็ลงมือตัดหัวทันทีฮ่องเต้ภูมิใจที่มีแม่ทัพเก่งกาจแบบกยูยอบอยู่ภายใต้อำนาจของตนเขาจึงไม่กลัวใครหรือมือสังหารหน้าไหนทั้งนั้นและการสังหารก็คงไม่จบแค่นี้แน่นอนเหล่าขุนนางของฮ่องเต้คนใหม่เริ่มถูกนักฆ่าสังหารไปทีละคนนักฆ่าเข้าจัดการขุนนางแต่ละคนประกาศให้ขุนนางคนอื่นๆกลัวกับการที่ถูกสังหารครั้งนี้จนเหล่าขุนนางไม่มีความปลอดภัยอีกต่อไปพวกขุนนางจึงต้องการขอความช่วยเหลือจากกยูนยอบผู้มีฝีมือเก่งกาจที่สุดเพื่อให้เขาคอยดูแลความปลอดภัยให้แก่พวกขุนนางพวกนี้แต่กยูยอบไม่ยอมทำตามคำขอของพวกขุนนางเขาไม่มีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของพวกขุนนางเขามีหน้าที่คอยดูแลฮ่องเต้เพียงคนเดียวเขาจึงปฏิเสธคำขอนี้ไป จนมีคนเข้ามาแจ้งว่ามีขุนนางอีกคนโดนฆ่าตายกยูยอบจึงอยากจะลองไปดูขุนนางคนนี้ถูกฆ่าตายอย่างทรมานคนที่ฆ่าต้องแค้นขุนนางพวกนี้เป็นอย่างมากขุนนางคนอื่นๆเห็นก็ตกใจและหวาดกลัวอย่างมากไม่รู้ว่าจะถึงเวลาของพวกเขาวันไหนด้วยความกลัวขุนนางที่มีอายุมากที่สุดก็ถึงขั้นหัวใจวายตายทันทีหลังจากนั้นพวกขุนนางก็ทยอยถูกสังหารไปทีละคนจนเกิดความหวาดกลัวของเหล่าขุนนางเป็นอย่างมากจนเรื่องนี้มันกำลังกระทบบัลลังก์ของฮ่องเต้และนั่นก็ทำให้กยูยอบจึงต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้กยูยอบจึงเรียกคนของเขาเข้ามาประชุมหารือถึงเรื่องนี้แจซุกจึงบอกว่าหลังจากที่ฮ่องเต้คนใหม่ขึ้นปกครองพวกเขาต้องจัดการเหล่าขุนนางฮ่องเต้คนเก่านับร้อยคนและขุนนางที่ถูกมือสังหารฆ่าตายในครั้งนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งให้สังหารขุนนางของฮ่องเต้คนเก่าอีกด้วยแจซุกจึงคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันก็ได้กยูยอบจึงสั่งให้หาข้อมูลให้ได้มากที่สุดสืบให้ได้ว่าเป็นฝีมือของใครและจับตาดูเหล่าขุนนางที่เหลืออีก6คนให้ดีนักฆ่าต้องลงมืออีกแน่นอน ส่วนเหล่าขุนนางทั้ง6ก็เริ่มเข้าประชุมเพื่อหาทางแก้ไขในเรื่องนี้มหาเสนาบดีจึงบอกให้ทุกคนรีบตามหามือสังหารคนนี้โดยเร็วก่อนที่มันจะลงมืออีกครั้งส่วนพวกขุนนางก็เริ่มใช้ชีวิตดีขึ้นเพราะมีลูกน้องของกยูยอบเข้ามาดูแลความปลอดภัยให้และหนึ่งในขุนนางก็ถูกมือสังหารเขาเล่นงานจนได้และมีมือสังหารอีกคนเข้าเล่นงานขุนนางตอนนี้มีมือสังหาร2คนที่เป็นพวกเดียวกันสุดท้ายแล้วขุนนางทั้งสองก็โดนนักฆ่าสังหารจนได้ถึงจะมีการคุ้มกันเป็นอย่างดีแต่ก็ไม่อาจจะหยุดมือสังหารเหล่านี้ไปได้ทหารจึงต้องเกณฑ์คนติดตามมือสังหารและก็ยูยอบก็ไล่ล่ามือสังหารเช่นกันจนเขาได้เผชิญหน้ามือสังหารคนหนึ่งมือสังหารคนนี้ชักดาบออกมาแต่มือสังหารก็แค่ขู่เขาเพื่อไม่ให้กยูยอบตามพวกกยูยอบพาที่ไม่สามารถจับมือสังหารได้จาซูและแจซุกจึงรีบเข้ามาบอกกับกยูยอบแจซุกเห็นบางอย่างและแน่ใจอย่างมากว่า กระบี่ของมือสังหารมีการสลักข้อความที่เขียนไว้ว่ากระบี่อิงจันทาพวกเขาจึงมั่นใจว่ามือสังหารต้องมาจากนักรบกระบี่อิงจันทาแน่นอนและกยูยอบก็เห็นเช่นนั้นเหมือนกันตอนที่เขาไล่ตามมือสังหารคนหนึ่งไปและคนที่เขาคิดไว้อาจจะเป็นเพื่อนรักของเขาก็ได้ผู้ที่มีฝีมือในการต่อสู้มากที่สุดกยูยอบจึงเข้าไปดูหนังสือที่ลงบันทึกการตายของคนในราชวังและมีชื่อจีฮาวานว่าตายไปแล้วแล้วใครกันที่มีกระบี่อิงจันทากยูยอบจึงต้องรีบหาความจริงให้ได้จนกยูยอบได้รับหน้าที่ในการคุ้มกันขุนนางคนหนึ่งแต่ระหว่างทางกลับมีอะไรที่แปลกพวกเขาต้องเจองูพิษมากมายขวางทางพวกเขาและท้ายขบวนนักฆ่าคนหนึ่งก็โผล่มาจัดการสังหารขุนนางทิ้งทันทีนักฆ่าทำงานได้สำเร็จและกยูยอบก็เห็นนักฆ่าคนนี้เขาได้ควบม้าไล่ตามนักฆ่านี้ไปติดๆจนกยูยอบได้เห็นหน้านักฆ่าคนนี้ที่พร้อมจะเข้าจัดการกยูยอบกยูยอบภาวนาไม่เป็นเพื่อนรักของเขาและความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยออกมานักฆ่าคนนี้นั่นก็คือจีฮาวานจริงๆเขายังไม่ตายกยูยอบจึงบอกไปว่าถ้าเขาเห็นจีฮาวานอีกครั้งเขาจะฆ่าจีฮาวานทิ้งทันทีถึงจะเป็นเพื่อนรักก็ตามจีฮาวานชักดาบเพื่อแสดงให้รู้ว่าเขาก็ไม่กลัวกยูยอบเหมือนกันแล้วจีฮาวานก็จากไปกยูยอบถูกเสนาบดีเรียกตัวเข้าพบมหาเสนาบดีจึงถามไปว่าจริงหรือเปล่าที่เจ้าปล่อยนักฆ่าหนีไปกยูยอบไม่ยอมตอบเรื่องนี้และขอให้มหาเสนาบดีช่วยเก็บตัวงดกิจกรรมทุกอย่างในช่วงนี้ทำให้ขุนนางที่สนิทกับมหาเสนาบดีไม่พอใจที่มาสั่งพวกเขาแบบนั้นขุนนางจึงพูดออกมาด้วยการดูถูกกยูยอบอย่างมากทั้งเป็นแค่ขยะไร้ค่าเป็นได้ก็แค่คนรับใช้ทำให้กยูยอบเริ่มจะโกรธและจับดาบอย่างแน่นมหาเสนาบดีจึงบอกว่าข้ามองเห็นเจ้าจับดาบแน่นแบบนั้นเจ้ากำลังจะคิดทำอะไรขนาดสุนัขถูกตีมันยังไม่กล้ากัดเจ้าของของมันได้มหาเสนาบดีจึงไล่กยูยอบออกไปให้พ้นหน้าและยังบอกอีกว่าเจ้าจะลาออกก็ได้ถ้าไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองมันก็เหมือนพู่กันที่โยนทิ้งตอนที่ใช้ขนร่วงจนหมดแล้วและนั่นก็เหมือนว่ากยูยอบที่ตอนนี้เริ่มจะไม่มีประโยชน์แก่เหล่าขุนนางพวกนี้อีกต่อไปแล้วพวกขุนนางที่ไม่มีทางเลือกถ้าไม่ตามล่านักฆ่าอีกไม่นานพวกขุนนางก็คงไม่รอดแน่ขุนนางจะต้องพึ่งนักโทษที่มีฝีมือและถูกจับติดคุกตลอดชีวิตขุนนางได้ยื่นข้อเสนอให้กับพวกนักโทษพวกนี้ถ้านักโทษพวกนี้สามารถจัดการนักฆ่าได้พวกเขาจะได้รับอิสระทันทีไม่ต้องอยู่ในคุกอีกต่อไปและข้อเสนอนี้พวกนักโทษก็ได้ตอบตกลงทันทีไม่มีการลังเลใดๆตัดฉากมายังจีฮาวานเขาได้ย้อนคิดถึงวันที่เขากำลังจะใกล้ตายและคนที่เข้ามาช่วยเขานั่นก็คือจียองลูกสาวคนเดียวของแม่ทัพคิมอินนั่นเองหลังจากทั้งคู่รอดจากการก่อกบฏทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือการแก้แค้นจัดการฆ่าขุนนางชั่วทุกคนและเป้าหมายสูงสุดของทั้งคู่นั่นก็คือฮองเต้วันนี้จียองเธอได้เข้าจัดการขุนนางคนหนึ่งวันนี้เธอมาคนเดียวและกำลังแอบเข้าบ้านขุนนางเพื่อสังหารแต่แล้วเธอก็ถูกซ้อนแผนนี่คือพวกนักโทษที่ซุ่มโจมตีเธอจียอนถูกนักโทษหลายคนเข้าเล่นงานพร้อมทหารก็เข้าต่อสู้กับเธอจนสุดท้ายแล้วจียอนก็ไม่อาจจะรับมือได้และก็ยูยอบก็เข้าป่าดาบกับจียอนจนเธอไม่อาจจะสู้กับยูยอบได้และก็โดนจับตัวแต่ยูยอบได้เห็นหน้าจียอนเขาตกใจอย่างมากทำไมต้องเป็นจียอนแต่ด้วยหน้าที่ก็ยูยอบจึงต้องจับตัวจียอนเพื่อสอบสวนมหาเสนาบดีที่รู้ข่าวเขาต้องการให้หามือสังหารอีกคนให้เจอ เอาข้อมูลจากจียอนมาให้ได้ทรมานเธอให้เธอพูดออกมาให้ได้ ส่วนจีฮาวาที่รู้ข่าวว่าจียองถูกจับตัวเขาก็รีบหาทางเพื่อจะช่วยเธอออกมาให้ได้เขาบุกเข้าราชวังและต้องเจอกับพวกนักโทษที่มีฝีมือเขาเล่นงานจีฮาวานจีฮาวานถูกเล่นงานอย่างหนักจนต้องถอยเข้าไปในป่าหญ้าแล้วหาทางฆ่าพวกมันทีละคนจนเขาสามารถจัดการนักโทษลงไปได้ตอนนี้จีฮาวานต้องรีบช่วยจียอนให้ทันเวลาก่อนที่เธอจะถูกทรมานไปมากกว่านี้จีฮวานได้ปลอมตัวเป็นทหารแอบเข้าไปในคุกและเข้าจัดการฆ่าผู้คุมและช่วยจียอนออกมาได้สำเร็จกยูยอบที่สังเกตเห็นความผิดปกติเขาและมหาเสนาบดีจึงรีบเข้าไปในคุกและทั้งคู่ก็ได้เห็นศพพวกทหารและขุนนางคนสนิทของมหาเสนาบดีถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมส่วนจีฮวานที่ช่วยจียองออกมาได้เขาจึงรีบรักษาอาการบาดเจ็บให้จียองให้เธอรีบหายอีกไม่นานทหารต้องตามไล่ล่าพวกเขาแน่ ส่วนคนของกยูยอบอย่างจาซูเขาก็เริ่มไม่ไหวกับการมารับใช้พวกขุนนางชั่วพวกนี้อีกแล้วเขารู้สึกผิดมาโดยตลอดที่ทรยศอาจารย์ของตัวเองอย่างแม่ทัพคิมอินที่พวกเขาต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะติดตามกยูยอบและต้องฆ่าพี่น้องร่วมอุดมการณ์ของพวกเขาอีกจาซูไม่ต้องการจะอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้วเขาชักดาบออกมาและปาดคอของตัวเองตายต่อหน้ากยูยอบและเพื่อนทหาร ส่วนฮองเต้ที่เริ่มกังวลใจในความปลอดภัยของตนเองฮองเต้ได้ออกคำสั่งให้ทหาร 20,000 นายคอยคุ้มกันเขาตลอดเวลาและนั่นก็ทำให้มหาเสนาบดีไม่พอใจฮองเต้เป็นอย่างมากและมหาเสนาบดีต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขเพราะฮองเต้คนเก่าไม่มีความสามารถในการบริหารบ้านเมืองแต่ฮองเต้คนใหม่ก็ไม่ต่างกันทั้งแต่งตั้งคนที่ไม่มีความสามารถขึ้นมาเป็นขุนนางและขึ้นมาเป็นแม่ทัพทำตามอำเภอใจตัวเองจนบ้านเมืองเกิดความวุ่นวายขึ้นมหาเสนาบดีที่ช่วยยกบัลลังก์นี้ให้กับฮองเต้ฮองเต้จะมาทรยศเขาแบบนี้ไม่ได้ฮองเต้ที่รู้ดีว่ามหาเสนาบดีคนนี้สักวันต้องแย่งบัลลังก์จากเขาเป็นแน่ทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้นั่นก็คือการสังหารมหาเสนาบดีคนนี้มหาเสนาบดีก็รู้แล้วว่าตัวของเขาเองไม่ปลอดภัยแล้วทั้งนักฆ่าที่จ้องจะเล่นงานเขาและยังมีฮองเต้ที่มีอำนาจเริ่มแข็งข้อกับเขาอีกเขาจึงสั่งให้คนของเขานำกำลังคุ้มครองเขาตลอดเวลาแต่สุดท้ายคนของฮองเต้ก็ได้รับคำสั่งในการสังหารมหาเสนาบดีคนนี้และผลสุดท้ายมหาเสนาบดีก็จบชีวิตด้วยอำนาจของฮองเต้ต่อไปฮองเต้จะไม่มีศัตรูก็เหลือแค่นักฆ่าที่เขามั่นใจว่านักฆ่าคนนี้ไม่มีทางเข้าใกล้ฮองเต้ได้แน่นอนฮองเต้จึงเรียกกยูยอบเข้ามาฮองเต้ต้องการความมั่นใจในตัวของกยูยอบเพราะเขาเคยบอกว่าจะถวายชีวิตของตัวเองให้แก่ฮองเต้พรุ่งนี้ฮองเต้มีกำหนดการเสด็จประพาสที่สะพานแห่งใหม่ฮองเต้จึงต้องการให้กยูยอบดูแลความปลอดภัยให้ดีนักฆ่าต้องลงมือพรุ่งนี้แน่ขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้นธนูก็พุ่งเข้ามาในห้องพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่ายังไงหัวของฮองเต้ก็ต้องถูกตัดรักษาหัวของตัวเองให้ดีส่วนกยูยอบก็รีบตามนักฆ่าคนนั้นไปจนทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันเพื่อนรักที่ต้องมาฆ่ากันเองทั้งคู่เขาต่อสู้ไม่มีการยั้งมือใดๆใครพลาดก็คือตายแต่สุดท้ายแล้วจีฮาวานก็ไปอาจจะฆ่าเพื่อนรักของตัวเองได้กยูยอบจึงขอร้องว่าให้จีฮาวานเปลี่ยนความคิดในการสังหารฮองเต้ได้แล้วแล้วไปเริ่มต้นใหม่แต่จีฮาวานก็ไม่อาจจะทำแบบนั้นได้เขาจะจัดการคนชั่วเพื่อทำให้แผ่นดินอยู่อย่างสงบและความยุติธรรมต้องอยู่ตลอดไปดังที่ทั้งคู่เคยถูกแม่ทัพคิมอินสั่งสอนกันมาแล้วจีฮาวานก็เดินจากไป หลังจากจีฮวานได้กลับมาหาจียอง จีฮวานได้รับฟังความเจ็บปวดของจียอง เธอต้องการจะแก้แค้นเพื่อพ่อของตัวเอง และจะทำตามที่พ่อสั่งสอนมากำจัดคนชั่วปกป้องคนดี จีฮวานพรุ่งนี้เขาจะลงมือสังหารฮองเต้ และการต่อสู้ในครั้งนี้ต้องเสี่ยงเป็นอย่างมาก เขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกก็ได้ และจีฮวานก็ไม่ต้องการให้จียองเข้ามาเสี่ยงกับภารกิจในครั้งนี้ แต่เธอก็ไม่ยอมเธอจะไปกับจีฮวาน จนจีฮวานไม่มีทางเลือก จึงต้องให้จียองกินยานอนหลับจนเธอได้หมดสติไป เพราะจีฮวานไม่ต้องการให้คนที่เขารักเป็นอะไรไป จนเช้าวันต่อมาขบวนของฮองเตก็ได้เสด็จผ่านสะพาน ที่เต็มไปด้วยทหารคุ้มกันเป็นอย่างดี และจีฮวานก็ได้แอบปลอมตัวเป็นคนยกเกี้ยวให้กับฮองเตใกล้ตัวฮองเตมากที่สุด จนขบวนเดินทางมาถึงกลางแม่น้ำขณะนั้นเองกับมีเรือแปลกๆลอยเข้ามาใกล้ขบวน แล้วลูกธนูไฟก็ถูกยิงเข้าเรือ ทั้งเรือมีแต่ดินระเบิด แล้วเรือก็เกิดระเบิดขึ้นจัดการทหารที่อยู่แถวหน้า และนี่ก็คือฝีมือของจียอง เธอควบม้าเข้าเล่นงานทหารส่วนจีฮวานก็ได้โอกาสเข้าเล่นงานทหาร และเข้าถึงตัวของฮองเต ภารกิจสังหารกำลังจะสำเร็จ แต่จีฮวานก็เห็นจียองกำลังถูกทหารเล่นงานอย่างหนัก ระหว่างภารกิจกับคนรัก จีฮวานจึงต้องเลือกเข้าไปช่วยจียอง ตอนนี้เธอกำลังถูกทหารเล่นงานอย่างหนัก แทบจะลุกไม่ขึ้นแล้ว จีฮวานที่พยายามไปช่วยคนรักเขาก็บาดเจ็บไม่น้อย จนสามารถฝ่าทหารเข้าไปถึงจียอนได้ แต่จียอนก็ไม่อาจจะอยู่กับจีฮวานได้อีกแล้ว แล้วเธอก็สิ้นใจไป จีฮวานเสียใจอย่างมาก และเขาจะทำภารกิจนี้ให้มันสำเร็จ ถึงตัวเองจะบาดเจ็บแค่ไหน เขาจะใช้กำลังสุดท้ายเพื่อสังหารฮ่องเต้คนนี้ให้ได้ จนกยูยอบก็ควบมาเข้ามาหาจีฮวานกยูยอบไม่ต้องการให้เพื่อนคนนี้ต้องมาตาย เขาจึงบอกให้จีฮวานยอมแพ้ นั่นคือทางรอดทางเดียวกยูยอบจับมือและบอกจีฮวานไปว่า เขาสามารถตายแทนจีฮวานได้ในนั้นก็ทำให้จีฮวานยอมวางดาบ และกยูยอบก็พาจีฮวานไปอยู่หน้าฮองเตกยูยอบมีเรื่องอยากจะขอฮองเตได้โปรดอภัยให้จีฮวานด้วย และกยูยอบก็อยากจะขอให้เขาได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับราชวังอีกต่อไป แต่ดูท่าทางแล้วจีฮวานคงไม่ยอมให้ภารกิจครั้งนี้ล้มเหลวเป็นแน่ ถึงเขาจะตายเขาก็ยอม จีฮวานชักดาบออกมาต่อหน้าฮองเตทำให้กยูยอบได้เลือกข้างแล้วว่าจะอยู่ข้างใครกยูยอบได้เลือกข้างแล้วจะขอสู้ตายร่วมกับเพื่อนรักของเขาทำภารกิจนี้ให้มันสำเร็จทั้งคู่เข้าต่อสู้กับทหารมากมาย สู้จนกำลังสุดท้ายของทั้งคู่ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ